วัดนี้เป็นวัดเล็กๆมีประมาณสองไร่กว่า
ฮะสองไร่เองเหรอคะท่าน
อ่าสองไร่ ไม่เยอะ
เอ่อนี่เราเรียกวิหารใช่ไหมคะท่าน
อ่าทางเหนือเรียกวิหาร
ไม่ใช่โบสถ์
วิหารหอคำหลวง
หอคำหลวง
อ่าถ้าเป็นโบสถ์นี่เป็นสถานที่ อ่าสำหรับทำ พิธีกรรมทางสงฆ์
ตามตามมาตลอด
เป็นว่าอุปสมบทบรรพชานี่เป็นต้นนะ
ค่ะเอ่อแล้วเห็นว่าเป็น วิหารเก่ามากเหรอคะท่าน
เอ่อไม่ถึงกับว่าเก่าเนาะแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็น หอคำหลวง ที่เป็น ของพระเจ้านครเชียงใหม่ เมื่อก่อนตอนที่ เชียงใหม่ยังมีเจ้าครองเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่นะ องค์ที่ห้าแต่ว่าองค์ที่เจ็ดเนี่ยสร้าง มาถวาย องค์ที่ห้าเป็นคนสร้างนะ สร้างไว้ที่ นน อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เหนือขึ้นไปเนาะ
อ๋อสร้างไว้ตรงจุดนู้น
อ่า แต่ใช่ก็รื้อมาสร้างถวายให้เป็นของวัดพันเตาเรา
ค่ะแล้วไม้ที่เอามานี่คือเอามาจากส่วนไหนอะคะท่าน
เป็นไม้สักเนาะคือรื้อทั้งหลังเลย
โอ้โห
อ่ารื้อทั้งหลังแล้วมาสร้างใหม่
หรือวังมาเหรอคะ
อ่าไม่ไม่ได้เป็นวังนะเนาะแต่ว่ามัน
เป็นตำหนัก
อ่าเป็นหอคำหลวง
หอคำหลวง
อ่าคือพระเจ้ามโหตรประเทศเนี่ย จะสร้างเป็นพุทธบูชาที่เป็น
กี่ร้อยปีแล้วคะท่าน
ก็ประมาณร้อยอ่าหกสิบกว่าปีเนาะ
โอ้โหแล้วจะ
นับถึงปัจจุบัน
จะมีการบูรณะมีอะไรบ้างไหมครับ
ที่จริงก็บูรณะอยู่แต่การบูรณะเนี่ยต้อง อ่ากรมศิลป์ต้องมาดู
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าวัดจะบูรณะเองได้
อ๋อเหรอคะนี่ถือว่าเป็น หอคำที่ใช้ไม้สักที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าคะ
อ่าในเชียงใหม่นี่ เนี่ยใหญ่ที่สุดละ
ไม้สักทั้งหลังเลยเหรอคะ
ใช่ทั้งหลัง
โอ้โห
คุณพระ
เป็น
แล้วรอบๆที่เราเห็นบริเวณตรงนี้เนี่ยค่ะขออนุญาตค่ะวันนั้นน่ะที่อ้อมม้ามจำได้ตอนวันวันที่สามสิบเอ็ดอ้อมนั่งฟังเทศอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วเขาจุดเตากันตรงนี้ใช่ไหมคะ
จุดผังประทีปเหรอนะคือจะจุด
ใช่ค่ะ เต็มเลยทั้งลานเลย
ถ้าเป็นเป็นวันสำคัญวันใหญ่ๆนี่ก็จะจุดหมดเลย อ่า
จุดขึ้นไปถึงเนินนู่นนะคะ
ใช่
แล้วก็มีพระนั่งเทศ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าลานโพเนาะ
ค่ะ
ลานโพ
เราจะมีเทศธรรมะให้กับญาติโยมที่มา ชมผังประทีป
ค่ะ แล้วพี่อาร์ตเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
นี่
นี่
เห็นเจดีย์คือวัดอื่นๆเนี่ยตอนสงกรานต์ใช่ไหมเราจะสร้างเจดีย์ทรายกัน
ค่ะ
หลังจาก เทศกาลสงกรานต์เสร็จเขาก็จะ ไปเลย เอาออก
ค่ะ
แต่ของวัดเราเนี่ยยังเก็บไว้อยู่
อ๋อ
เพื่อว่าคนที่มาจากที่อื่นสามารถมาดูได้แต่สร้างปีละครั้งนะสานด้วยไม้ไผ่
อ๋อ แล้วนี่สำหรับคนไหว้สำหรับคนเปิดเกิดปีม้าเหรอคะ
ใช่ สัตว์องค์เจดีย์นี่สำหรับคนเกิดปีม้า
มาเมีย คน
มีเมียเมียปีม้าอ๋อชเวดากองเหรอคะท่าน
อันนี้เนี่ย
โอ้
จำลอง
จำลองมาอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วเนี่ยเหรอคะคำอะไรพระธาตุพระธาตุเจ้าทันใจสิบแปดยอดคืออะไรคะท่าน
ไอ้ยอดเล็กๆนี่เห็นไหมเออเนี่ยเป็นยอดเล็กๆนี่คือมีประมาณสิบแปดยอด
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อเป็นพระเจ้า พระธาตุ ทันใจสิบแปดยอด เอานอกนั้นก็มีโรงเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญ
ครับ
อ๋อที่มี
ระดับมหนึ่งถึงมสาม
ที่มีเนนเรียนเหรอคะ
ใช่สามเณรวัดเรานะแล้ววัดบางวัดด้วยที่มาเรียนที่นี่
แล้วเนนน้อยทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ตรงนี้นี่คือ ฮะ
อ๋อนี่ล้างบ่อนะ ล้างทุกวันเสาร์ ช่วงบ่ายตอนที่เณรแนว
อ๋อ
หยุดเรียน
ตรงนี้คือ
ลานโพ
ตอนแสดงธรรมก็ตรงนี้ก็แสดงใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเป็นวันสำคัญนี่เราจะมาทำวัดเย็นตรงนี้
โอ้
ทำวัดเย็นเสร็จก็จะมีการปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนา บริเวณนี้จุดผังประทีปก็จุดบริเวณนี้เหมือนกัน
ร่มรื่นนะพี่อาร์ต
ใช่ครับ
ลมสบายนะ
ดีกว่าจากตอนที่เดินมาเยอะเลยครับ
<laughs> มันร้อนใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ร่มรื่นดีนะคะ
วัดพันเตาแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่ติดกับวัดเจดีย์หลวงค่ะ วิหารเดิมเป็นหอคำหรือท้องพระโรงหน้าของพระเจ้ามโหตราประเทศเจ้า ผู้ครองเมืองเชียงใหม่ในราชวงศ์ทิพจักราธิวงศ์ลำดับที่ห้าต่อมาในราชสมัยพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดได้มีพระราชศรัทธาในการสร้างพระวิหารโดยการรื้อหอคำถวายให้แก่วัดพันเตาเพื่อเป็นพระวิหารหอคำหลวงซึ่งมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าได้ใช้ที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งเตาหลอมในการหล่อพระอัฏฐารสในวิหารวัดเจดีย์หลวงเพราะต้องเททองพระพุทธรูปเป็นร้อยเป็นพันเบ้าจึงได้ชื่อว่าวัดพันเตานั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากจะดูประวัติของวัดนะคะก็สามารถดูได้ตามด้านหลังค่ะคุณผู้ชมคะด้านหลังของพระวิหารหอคำหลวงวัดพันเตานั้นบริเวณหลังองค์พระประธานมีเรื่องราวประวัติเกี่ยวกับทางวัดรวมทั้งภาพถ่ายในอดีตและภาพถ่ายกิจกรรมต่างๆของวัดที่แสนงดงามค่ะแสดงให้คุณผู้ชมได้ชมกันอยู่ทางด้านหลังนะคะก็สามารถเดินเข้าไปศึกษาและชื่นชมกันได้ค่ะ ส่วนใครที่ชอบทำบุญ ทางวัดก็เปิดโอกาสให้ได้ทำบุญไหว้พระ ทำทานกันตามจุดต่างๆ ทั้งด้านในพระวิหารและด้านนอก ด้านข้างๆพระวิหารก็สามารถทำบุญกันได้นะคะ
โอ้ต้องอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอนุโมท
ครับ อนุโมทนาสาธุกับ
กับคุณผู้ชมที่เราถวายพระไปอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเงินจากที่คุณผู้ชมเนี่ยซื้อเสื้อรายการทำทัวร์ของเรา
ร่วมทำกับ
ร่วมทำบุญกัน
ร่วมทำบุญนะคะกับเสื้อยืดทำทัวร์ของเรา
ใช
นั่นแห่ละค่ะก็อ่ะเป็นส่วนที่สอง
ครับ
เพราะส่วนแรกก็วัดป่าดาราภิรมย์นะคะแล้วส่วนนี้ก็ถวายให้เป็นปัจจัยสำหรับให้เณรใช้ในการศึกษาเล่าเรียนด้วยนะคะอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ
อืม ครับผม อนุโมทนาครับไม่มีหักเลยนะครับเข้าเต็มเต็มเน้นเน้นเนื้อเนื้อกันเลย
ค่ะแล้วถ้ามีโอกาสหน้าจะเชิญชวนทำบุญก็จะพยายามทำให้เป็นวงกว้างได้มากกว่านี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
อ่ะอนุโมทนาค่ะ
อ่ะไหว้พระเสร็จแล้วชัดเจนต่อไป
อะไร
มัมมัมถ้าเป็นน้องๆจะเรียกมัมมัม
อปอ
มามัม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 
นโอ้ย เด็ก
มาเชียงใหม่ทั้งทีเนาะ
มาเชียงใหม่ค่ะ
เราก็ต้อง
ข้าวผัดกะเพรา
โอ้ <laughs> อันนั้นให้ปล่อยให้ผมไปคนเดียวดีกว่า
เออ
ถ้าเกิดมาเชียงใหม่ อ่าไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม
อืม
มีอะไรอีกมี ไก่ทอดใช่ไหม
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก๋วยเตี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่ก็ห้ามพลาดเด็ดขาด
ก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอย ข้าวซอยไปตรงไหนดี
ไป ไม่หมายถึงว่าข้าวซอยอันนั้นข้าวซอยครับผม
ข้าวซอย นะคะข้าวซอย
อ่า
เราไปกินข้าวซอยกันข้าวซอยมีตรงเยอะให้เลือกหลายที่พี่อาร์ตแต่ว่าร้านที่เขาไปไปกันมีร้านไหนเดี๋ยวเราจะพาไปไป
หลายร้านใช่ ไป
ไปกินข้าวซอย
ผมจะกินให้หนำเลยคอยดู
ร้านข้าวซอยเสมอใจฟ้าห้าม เป็นร้านอาหารพื้นเมืองเชียงใหม่ค่ะ เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ เมนูแนะนำก็อาทิเช่น ข้าวซอย ซึ่งมีทั้งเนื้อหมูและเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็ยังมีขนมจีนน้ำเงี้ยว หมูสะเต๊ะ ลาบเมือง ส้มตำไก่ย่าง และอีกหลายๆเมนูเลยนะคะ เฉลี่ยราคาของข้าวซอยนั้นชามละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าอิ่มอร่อยในราคาประหยัดมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากลองชิมแล้วแล้วก็มาได้เลยค่ะ การเดินทางนั้นจากตัวเมืองเชียงใหม่ให้ใช้ถนนเจริญราษฎร์ตรงมาทางวัดฟ้าห้าม จะเห็นร้านข้าวซอยเสมอใจอยู่ทางด้านซ้ายมือติดกับวัดฟ้าห้ามค่ะ
ถึงแล้วครับข้าวซอยเสมอใจฟ้าหาม
ฟ้าห้ามไหม ฟ้าห้ามไหม
<laughs> ครับผม
ฟ้าห้ามนี่คือชื่อถนนใช่ไหมพี่อาร์ต
ฟ้าห้าม
คือชื่อถนนเนี่ยทั้งซอยเนี่ย แต่ว่า ตรงเนี้ยเขาขายอันเนี้ยเป็นข้าวซอยเสมอใจ
ฮะ
ตรงนั้นเป็นข้าวซอยนู่นนู่นนู่นเต็มไปหมด
อ
ใช่ไหมืคะ
มครับผม
พี่อาร์ตสงสัยพี่อาร์ตถามเขาสิ
ข้างใน ที่เด็ดคือข้าวซอยเหรอพี่อ้อมพี่อ้อม
ข้าวซอยสิคนมากินนี่มากินข้าวซอย
พี่อ้อมเคยทานแล้วใช่ไหม
เคยแล้ว เดี๋ยวพี่อาร์ตจะกินตำไทยใส่ไตปูอ่ะ
ผมรู้สึกว่าเตี๋ยวต้มยำเขาน่าจะเด็ดมากแน่เลย
อันนี้ไม่ใส่ข้าวซอย
เอาเหรอ
ข้าวซอยได้ไงข้าวซอยหมู
อ๋อ
ซอยไก่ ซอยเนื้อเหรอมัง
ลองดูป่ะ
ซอยอะไรดีล่ะ
รู้หรือไม่ เส้นข้าวซอยทำมาจากแป้งข้าวสาลี ผสมกับไข่ไก่ เกลือ และน้ำ ปั่นเป็นเนื้อเดียวกัน แต่คนในสมัยโบราณ ไม่มีเครื่องจักรที่ใช้ทำเส้น จึงนำมีดมาซอยแป้งดังกล่าวเป็นเส้นๆ จึงเป็นที่มาของคำว่า ข้าวซอย นั่นเอง
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนข้าวซอยค่ะ
อ่ามีข้าวซอยไก่ซอยเนื้อซอยหมูซอยลูกชิ้นหมูซี่โครงหมู
ซอยอะไรล่ะพี่
ซอยไก่มีไหมพี่
มีครับ
เป็นเป็นน่องหรือเป็นเนื้อเลย
เป็นครับผมเป็นน่องเล็กเป็นปีกบน
ซอยปีซอยน่องก็ได้ครับ
ครับ
น่องเล็ก
ครับ
ปีกบน
กำลังชั่งใจระหว่างซอยเนื้อกับซอยหมูค่ะ
เอาเป็นเนื้อนะครับ
ใช่ครับ หมูสะเต๊ะอะค่ะ
หมูสะเต๊ะ
เออพี่อ้อมโอ้โหน่ารัก
อะไร
หมูสเต๊ะฮะ
โอ้แค่พี่สั่งหมูสะเต๊ะชมพี่เลยเหรอ
ใช่
ตลอดมาตั้งแต่เช้าเนี่ย
<laughs>
ไม่เอ่ยปากอะไรเลยถ้าไม่มีหมูสะเต๊ะเนี่ยเหรอเอาหมูสะเต๊ะก็ได้ค่ะ
อยากได้หมูสเต๊ะเลย
ชุดหนึ่งค่ะ
ร้านนี้ ได้ยินมาว่าเด็ดมาก
ข้าวซอยคืออาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ เดิมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวห่อ เป็นอาหารที่คล้ายเส้นบะหมี่ในน้ำซุปที่ใส่เครื่องแกงรสจัดจ้าน มีเครื่องเคียงได้แก่ ผักกาดดอง หัวหอมแดง และมีเครื่องปรุงรส เช่น พริกผัดน้ำมัน น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลค่ะ ในต้นตำรับดั้งเดิมใช้เนื้อไก่หรือเนื้อวัวค่ะ แต่ในปัจจุบันร้านอาหารหลายแห่งได้มีการใช้เนื้อหมูแทน บางแห่งอาจเพิ่มอาหารทะเลหรือเต้าหู้เป็นส่วนประกอบ แล้วแต่สูตรของแต่ละร้านนั่นเองค่ะ
อุ๊ยมาแล้ว
เฮ้ยจะแปลกใจว่าถ้าเนื้อใช่ไหมคะ
อันไหนซอยไก่ครับ
ยังคิดว่าเฮ้ย
นี่ซอยเนื้อ
อันนี้เนื้อ ข้าวซอยเนี่ยก็จะมีเส้นใช่ไหมคะเส้นบะหมี่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม
และอันนี้เป็นบะหมี่เอกที่เขาทอดหมี่ที่เขาทอดจะมีกรอบใช่ไหม
ใช่
ตอนเด็กไม่กล้ากินข้าวซอย
ทำไมฮะมันดูมัน
กลัวมันเป็นกะทิ
อ๋อ
คือแบบมีความรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวมันไม่เหมาะกับกะทิอ่ะ
รสชาติมันจะไม่ลื่นๆเท่าไหร่ไม่เหมือนเวลากินแบบ
ก๋วยเตี๋ยวเออบ้านๆเราเนี่ย
ต้มยำหรือน้ำใสอะไรอย่างงี้
อยากซื้อกลับบ้านอ่ะ
อุ้ย พี่อ้อมจะเอาขึ้นเครื่องได้เหรอ
อยากซื้อกลับบ้านไปฝากแม่
เอาข้าวซอยขึ้นเครื่องทำได้ไง <laughs> อ๋อโหลดไปข้างล่างนี้
อืม โอ้ไหมอ่ะ
โอ้เลยครับพี่อ้อม
ไม่ควรอยู่แต่ในโรงแรม
เนาะ
ออกมาหาอะไรกิน ร้านพื้นๆบ้านๆเนี่ยแหละ เรามาเวลาสบายไงเวลานี้คนหมดแล้ว
ถ้ามาช่วงแบบ
อืมสิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยพี่อาร์ตเอ้ย
แทบจะไม่ได้กินอะ
เนืองอะ พอกินเป็นแล้วแบบโอ้โห happy มากอะ คนคิดข้าวซอยเขาคิดมาจากอะไร
ผมว่าน่าจะเบื่อก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอย่างนี้ป่ะ
อืม
หรือว่าอาจจะทำแกง
ทำแกงหกใส่ไปเลย
แล้วก็
ด้านหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ครับอาจจะทำแกงหกไม่ได้ใส่แบบ เฮ้ยอาจจะเหลือแกงไม่มีข้าวหุงหรือเปล่า ก็เลยเฮ้ยกินกับลองกินกับเส้นดูดีไหม
บะหมี่แห้งเนี่ยเหรอบะหมี่น้ำ
ใช่ใส่ใส่เป็นน้ำกะทิดู
ทานกันอิ่มแล้วครับพี่อ้อมครับ
ครับตอนนี้
แล้วตอนนี้
คืออย่างงี้ บางคนเนี่ยเดี๋ยวตรงวัดตรงเนี้ยค่ะ หลายๆท่านเวลามาทานข้าวซอยเนี่ยจะจอดรถในวัดนะ
ครับ เอาเหรอเพราะตรงนั้นไม่มีที่จอด
ใช่ค่ะ ใช่ว่าเราจะทำให้คนอื่นลำบากทางวัดก็ใจดีให้จอดนะคะถ้าไม่เกะกะก็จอดให้เป็นระเบียบแล้วก็หยอดตู้บำรุงค่าจอดด้วย
อ๋อ ก็แสดงน้ำใจไปก็ให้ซึ่งกันและกันใช
ก็มันก็ดูแลกันไปอ่ะเพราะว่ามัน่ก็เป็นเขาเรียกว่า ทำให้มันช่วยกันมันก็มีระบบระเบียบอ่ะ
ครับ
นี่คือวัดฟ้าห้ามนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก ข้าวซอยเสมอใจเมื่อก่อนเขากินข้าวซอยอีกอันเขาชื่อข้าวซอยลำดวนเพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องกันไป
รสชาติรสชาติเลิศเหมือนกัน
เขาก็ดังอยู่สองร้านเนี่ย
ครับ
ลำดวนเสมอใจก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบลำดวนบางคนก็ชอบเสมอใจแล้วแต่ถนัด
อืม
ได้ทั้งหมดแล้วในร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีเฉพาะข้าวซอยบางทีเขาก็จะมีไอ้นู่นไอ้นี่ขายอีจุกอีจิก
ครับ
เห็นไหมนี่เขาก็อาหารเยอะลำดวนเขาก็มีขนมของเขา
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว
ระวังกิ่งไม้ตก
ระวังขโมย
<laughs> ผมไม่ขโมยแล้วไม่มีแรงขโมย อิ่มจนแบบตึงไปทั้งตัวเนี่ยฮะ
ตึงมาก่อนอิ่มละมั้ง
เออแล้วเราขึ้นรถแล้วไปไหนต่อเนี่ยครับพี่อ้อม
กินดิ
กินอีกแล้วเหรอ
กินอีกแล้ว
กินอะไรครับ
ทับทิมกรอบ